ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ แสงเหนือ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งชาวอเมริกันต่างตื่นเต้น ออกมาถ่ายรูปลง Facebook และแชร์กันตามสื่อโซเชียลต่างๆ อย่างสนุกสนาน อาจารย์สรรค์สนธิ บุญโยทยาน นักดาราศาสตร์ชื่อดังของไทย ซึ่งได้อยู่ที่เมืองแองแคนนี่ รัฐไอโอวา ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้อยู่ชมปรากฏการณ์แสงเหนือในครั้งนี้ด้วย ซึ่งอาจารย์สรรค์สนธิ บุญโยทยาน ได้เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า ปรากฏการณ์แสงเหนือ ภัยอันตรายที่แฝงมากับความสวยงาม ทำไมถึงเรียกอย่างนั้น ติดตามไปพร้อมกันครับ
เมื่อคืนวันที่ สิบ พฤษภาคมปีนี้ครับ ชาวอเมริกันทั้งประเทศเนี่ย ได้เห็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลย นั่นก็คือแสงเหนือ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า Northern Light แสงเหนือเนี่ยปกติแล้วจะไม่ลงมาถึงประเทศอเมริกาครับ จะอยู่ในแค่บริเวณขั้วโลก หรือที่ภาษาวิชาการเราเรียกว่า Arctic Circle ก็คือตั้งแต่เส้นรุ้ง หกสิบหกจุดห้า องศาเหนือขึ้นไป หรืออยู่ในขั้วโลกใต้ที่ต่ำกว่าเส้นรุ้ง หกสิบหกจุดห้า องศาใต้ลงไป ทำไมคนอเมริกันจึงได้เห็นแสงเหนือ แล้วก็ตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจครับ มีการถ่ายภาพลงใน Facebook แชร์กันทั้งประเทศเลย แต่สำหรับผมแล้วที่ทำงานกับเรื่องดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ เห็นภาพนี้แล้วก็แน่นอนครับ ก็ตื่นตาตื่นใจ แต่ผมคิดในใจว่านั่นคือแฝงด้วยอันตราย คราวนี้มาดูครับว่าทำไมแสงเหนือที่ลงมาถึงอเมริกา เขาลงไปถึงรัฐอลาบามาที่อยู่ตอนใต้ครับ เส้นรุ้งที่ สามสิบ ประมาณ สามสิบ ดีนะไม่ลงไปถึงประเทศไทย ถ้าเกิดลงไปถึงประเทศไทยเราวุ่นเลย คราวนี้ลองมาดูครับว่าอันตรายที่ผมว่านั้นเนี่ยเป็นอย่างไร แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับแสงเหนือสักเล็กน้อยครับว่าแสงเหนือนั้นเนี่ยเกิดจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีกำลังมากเลยนะของดวงอาทิตย์ครับ ดวงอาทิตย์นั้นเนี่ยปกติก็เป็นอะไรที่มันเป็นลูกไฟ สว่างไปหมดแต่มีบางอย่างครับเมื่อเกิดจุดดับบนดวงอาทิตย์ขึ้นปั๊บเนี่ย จุดดับเหล่านั้นเนี่ย จะก่อให้เกิดการปะทุ ของ พายุสุริยะ และพายุสุริยะเนี่ย ไม่เหมือนลมพายุอย่างที่เราคิดนะ เป็นชื่อทางวิทยาศาสตร์มันจะยิงเนี่ยอนุภาคเล็กๆที่เขาเรียกว่าพลังกระแสแม่เหล็กเนี่ยออกมาเป็นคลื่น จริงๆแล้วภาษาอังกฤษเรียกว่า solar flare เนี่ยก็หมายถึงพายุสุริยะแต่จริงๆแล้วเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังสูงครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากำลังสูงเหล่านี้ เมื่อเดินทางมาถึงโลก โลกนั้นโชคดีครับไม่ทราบว่าใครเป็นคนทำให้เรา โลกมีแม่เหล็กโลกคอยปกป้องไว้ แม่เหล็กโลกนั้น ก็คือลักษณะเป็นเส้นโค้งๆเมื่อ พลัง พายุสุริยะมาถึงโลก พลังเหล่านั้นเนี่ยจะถูกเหนี่ยวนำโดยแม่เหล็กโลกให้ตีโค้งครับ ไปลงในขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ พออนุภาคเหล่านั้นเนี่ย ไปลงตรงนั้นก็สัมผัสกับชั้นบรรยากาศของโลกซึ่งมีก๊าซออกซิเจนก๊าซไนโตรเจน ก๊าซเหล่านั้นเนี่ย เมื่อกระทบกับอนุภาคที่มาจากดวงอาทิตย์ก็จะเกิด เป็นสีสวยงามครับเป็นถ้าเป็นเอ่อไนโตรเจนนั้นเนี่ยสีจะออกม่วงๆฟ้าๆ แต่ถ้าโดนกับ ออกซิเจนเนี่ยอาจจะออกเหลืองๆหรืออาจจะออกเขียวๆ ฉะนั้นแสงเหนือเนี่ยคนไทยก็อยากไปดู คนไทยจำนวนไม่น้อยครับยอมซื้อตั๋วเครื่องบินเนี่ยบินไปถึงประเทศฟินแลนด์ทางเหนือประเทศสวีเดนประเทศนอร์เวย์หรือไปยังรัฐ阿拉สกาของอเมริกาที่อยู่ทางเหนือหรือไปที่ประเทศไอซ์แลนด์เพื่ออะไรเพื่อไปดูแสงเหนือเนี่ยแหละครับ ฉะนั้นแสงเหนือจึงเป็นปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่สวยงามในสายตาของมนุษย์ คราวนี้ ผมได้เขียนเว็บไซต์ครับว่าแสงเหนืออันนี้เนี่ย อาจจะสวยงามก็จริงในสายตาของท่านผู้ชมทั่วไป แต่ในสายตานักวิทยาศาสตร์นั้น ถือว่าเป็นอันตรายครับเพราะว่า ถ้าเกิดเขาลงมาถึงอเมริกาได้เนี่ยก็แสดงว่าเรามีสาเหตุอยู่สองประการครับ ประการที่หนึ่งเลย พายุสุริยะเนี่ยจะต้องมีความแรงเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะ หรือแม่เหล็กของโลกนั้นอ่อนแรงลง ก็คือพูดง่ายๆว่า พายุสุริยะสามารถฝ่าแนวปะทะ ของแนวป้องกันแม่เหล็กโลกได้ แล้วก็หลุดมาเข้าในโลก ในเส้นรุ้งที่ต่ำกว่าขั้วโลกเหนือ ถ้าจะถามว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่พายุสุริยะเนี่ยแรงมาก แล้วเข้ามากระทบ กับโลกของเราอะไรจะเกิดขึ้น เมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วครับ เคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่ง ไฟฟ้าของประเทศแคนาดากับสหรัฐอเมริกาตอนเหนือเนี่ยดับเกือบทั้งประเทศ เพราะอะไร เพราะว่าพายุสุริยะนี้จะเข้ามารบกวน แผงควบคุม จะมารบกวนระบบการการควบคุมที่เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วยิ่งถ้าเป็นทุกวันนี้ครับ เราใช้การสื่อสารผ่านดาวเทียม เราควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์เกือบทั้งชีวิต ท่านทราบไหมครับว่า Wi-Fi ของเรา ก็เชื่อมโยงกับอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งเหล่านี้จะล้มเหลวโดยสิ้นเชิง หรือจะถูกแปรปรวนไป เนื่องจากพลังของพายุสุริยะ คราวนี้เราลองมาดูครับว่า แม่เหล็กโลกเนี่ย คืออะไรกันแน่ เออผมจะให้ท่านดูภาพง่ายๆนะว่าโลกเราเนี่ยเป็นวัตถุทรงกลม แต่ว่า เราจะมีชั้นครับ เปลือกโลกด้านด้านนอกเนี่ยก็เป็นเปลือกโลก แล้วถ้าลึกลงไปเรื่อยๆประมาณ ห้าพัน กว่ากว่ากิโลเมตร คือโลกใบเนี้ย เรามีเส้นผ่าศูนย์กลางนะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลเมตร ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ หกพัน กิโลเมตร ถ้าเราสามารถเจาะโลกลงไปดูได้เนี่ยนะ ตรงกลางของโลกเลยเนี่ยตรงตรงตรงที่เป็นตรงกลางจริงๆเนี่ยเป็นก้อนกลมๆมีพลังงานความร้อนสูงมากเลยครับ สูงขนาดที่เรียกว่า <laughs> บอกไม่ถูกแล้วถัดออกมานิดนึงเนี่ย จะเป็นโซนที่เป็นกลมๆเหมือนกันแต่ตรงนั้นเนี่ย จะมีพวกเหล็กที่เป็นเอ่อเป็นของเหลวครับเหล็กเนี่ยไม่ใช่เป็นก้อนนะเป็นของเหลวเลยถูกความร้อนเนี่ยทำให้เกิดการเคลื่อนตัว เหมือนกับหมุนเหมือนสว่านเลยนะการเคลื่อนตัวแบบนี้เนี่ยของแร่เหล็กเนี่ย ก่อให้เกิด แม่เหล็กครับเป็นเป็นกระแสแม่เหล็กแล้วกระแสแม่เหล็กเนี่ยก็พุ่งออกมาที่ขั้วโลกทั้งสองด้าน แล้วก็ตีโค้งเข้าหากันกลายเป็นแม่เหล็กโลกนี่คือการก่อกำเนิดของแม่เหล็กโลกคำถามต่อไปถ้าไม่มีแม่เหล็กโลกอะไรจะเกิดขึ้น เราตายหมดครับถ้าโลกใบนี้ไม่มีแม่เหล็กโลกคอยคุ้มกันเลย พายุสุริยะจะส่องเข้ามาตรงๆ แล้วก็ถ้าแรงขึ้นแรงขึ้นเนี่ยทุกอย่างจะล้มเหลวหมด แล้วที่สำคัญครับ ชั้นบรรยากาศของเราจะหายไปหมดเลยออกซิเจนหายไปชั้นบรรยากาศหายไป พวกเราสูญพันธุ์แน่นอน สิ่งมีชีวิตอยู่ไม่ได้ มีตัวอย่างแล้วครับ ดาวอังคารนั้นเนี่ย เมื่อพันกว่าล้านปีที่แล้ว เป็นดาวที่มีความอุดมสมบูรณ์ องค์การนาซาได้พิสูจน์แล้วครับว่า ดาวอังคารนั้นครั้งหนึ่งเมื่อหลายพันล้านปีที่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับโลกเรา มีแม่น้ำ มีทะเล และก็มีสิ่งมีชีวิต แต่เนื่องจากว่าแม่เหล็กโลกของดาวอังคารนั้น หายไป ทำให้พายุสุริยะนั้น ทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง จนดาวอังคารนั้นไม่เหลืออะไรแล้ว ทุกวันนี้มีแต่ก้อนหินและก็ความว่างเปล่า อ่ะ คราวนี้กลับมาดูของโลกเราครับว่า เราอยู่ได้เพราะมีแม่เหล็กโลกเป็นเกราะคุ้มกัน นะ ตรงนี้ ก็มาสู่คำถามอีกคำถามหนึ่งครับว่า โดยปกติแล้ว แสงเหนือจะเกิดขึ้นเฉพาะขั้วโลกทั้งสองด้าน หรือเรียกว่า Arctic Circle อยู่ที่ขั้วโลกนะ เส้นรุ้งหกสิบกว่าๆแต่ทำไมคราวนี้เนี่ย มันลงมาถึงสหรัฐอเมริกา แล้วลงไปถึงรัฐอลาบามา ที่อยู่ทางตอนใต้ครับ เส้นรุ้งสามสิบกว่า ตรงนี้อันตรายครับ ถ้าก็แสดงว่า พลังที่ส่งมาจากดวงอาทิตย์นั้น แรงมากจริงๆ หรือแม่เหล็กโลกของเราเริ่มจะแผ่ว ถ้าเป็นภาษามวยก็คือปิดการ์ดไม่อยู่แล้ว เขาสามารถต่อยทะลุการ์ดเข้ามาได้ ตรงนี้ ก็ต้องเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับว่าการได้มองเห็น แสงเหนือที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้คนแชร์ไปลง เฟซบุ๊ก กันเต็มหมดเลยนะ ตื่นเต้นดีใจ สำหรับผมที่ทำงานด้านดาราศาสตร์ ไม่ได้ดีใจด้วยครับ นี่คือพยานอันตรายที่แฝงมากับความสวยงาม มาถึงอีกคำถามหนึ่งครับ คนไทย ที่อยู่ในแหลมทองอยู่ระหว่างเส้นรุ้งที่สิบกว่าๆถึงห้า ห้าองศากว่าๆจะมีโอกาสได้เห็นแสงเหนือไหม มีครับ ถ้าแม่เหล็กโลกนั้นอ่อนตัวลง หรือพายุสุริยะมีความแรงขึ้นอย่างมาก รับรองครับเราได้เห็นแน่นอน เพราะอะไร เพราะว่าพายุสุริยะนั้นสามารถผ่าแนวป้องกันของแม่เหล็กโลกเข้ามาถึงเกือบจะกลางตรงกลางของโลกเลย นี่คือสิ่งที่อันตราย งั้นพอมาถึงบทสรุปนี้ ผมก็ตั้งคำถามครับว่า ถ้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ย เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิดขึ้นได้อีกหรือเปล่า เป็นไปได้ครับ เพราะว่า ดาวอังคารนั้น มีหลักฐานแล้วว่า ครั้งหนึ่งหลายพันล้านปีที่แล้ว มีความอุดมสมบูรณ์ และวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างหายไป เพราะว่าแม่เหล็กโลกของดาวอังคารนั้น ค่อนข้างอ่อนมาก ทำไมถึงกล้าพูดได้ว่าแม่เหล็กโลกของดาวอังคารนั้นอ่อน องค์การนาซาได้ส่งยานสำรวจดาวอังคารเนี่ย ไปลงจอดที่ดาวอังคารนั้นหลายลำแล้วครับ เขามีการวิจัยกันแล้วว่า แม่เหล็กของดาวอังคารนั้นอ่อนมาก ฉะนั้นถ้าเราไปยืนอยู่ตรงนั้นก็จะเห็นแต่ความว่างเปล่า คราวนี้โลกของเราจะมีโอกาสเป็นอย่างนั้นไหม ถ้าว่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์ อีกหลายพันล้านปีข้างหน้า เราอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่า ถ้าแม่เหล็กโลกเราอ่อนลง หรือพายุสุริยะมีความแรงขึ้น บรรยากาศของเราจะหายไปหมด มาถึงคำถามสุดท้ายครับ องค์การนาซาเนี่ยรู้ได้อย่างไรว่าครั้งหนึ่งดวงจันทร์ เอ่อ โทษครับ ครั้งหนึ่งดาวอังคาร เคยมีสิ่งมีชีวิต เคยมีความอุดมสมบูรณ์ เขาพิสูจน์จากก้อนหินครับ เขารู้เลยว่าครั้งหนึ่ง โครงสร้างของหินเนี่ย เป็นตัวชี้วัดว่านี่คือ ความอุดมสมบูรณ์มาก่อน นั้นนาซาก็ถึงจะมีคำขวัญครับว่าสองพิภพ มีถิ่นกำเนิด มีจุดกำเนิดอันเดียวกัน แล้วก็เขาเอาโลโก้อันเนี้ยติดไว้บนยานสำรวจที่ดาวอังคาร เป็นรูปมีวิวัฒนาการตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวไปจนถึงไดโนเสาร์ไปจนมาถึงมนุษย์ ก็แสดงว่าดาวอังคารนั้น เป็นตัวอย่างที่ทำให้มนุษย์โลกได้เห็นว่าวันหนึ่งข้างหน้าอีกพันล้านกว่าปี ทุกสิ่งทุกอย่างจะหายไป ผมไม่ได้มาพูดให้ทุกท่านกลัวนะ อีกพันล้าน เป็นพันล้านกว่าปีเนี่ยเราก็คงไม่อยู่แล้ว ดังนั้นคำสอนของพุทธองค์ที่บอกว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังเป็นความจริงครับ